ชื่ออะไรลูก ชื่ออะไรลูก
ชื่อเจมส์ครับ
เหรอเชียร์บุรีรัมย์มากี่ปีแล้วครับ
ก็เพิ่งเชียร์ครับติดจากเพื่อนมาครับ
เหรอ
ครับ
ชอบใครบ้างครับใน
ธีราทรกับสุเชาว์แล้วก็นฤบดินทร์ครับ
เหรอ แล้ววันนี้มา
วันนี้มาก็ว่าจะมาขอลายเซ็นครับ แต่ว่ามาไม่ทันแล้วครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้าป้าจะจัดให้ใหม่นะครับ
ครับ
แล้วเรียนโรงเรียนอะไรลูก
สารศาสตร์ครับ
แล้วก็อยู่ชั้นอะไรครับ
อยู่ป.6 ครับ
เชียร์บุรีรัมย์นะ
ครับ
พูดถึงฝากอะไรถึงนักฟุตบอลหน่อยลูก
ก็อยากให้เป็นกำลังใจนะครับในทุกๆ ครั้งที่มีการแข่งครับ เพราะว่าบุรีรัมย์ยังไงก็ไม่แพ้ใครครับ แล้วก็ยังไงก็ไม่มีทางแพ้เมืองทองครับ ถ้ามีการแข่งกับเมืองทองครับ นี่แฟนเมืองทองเขาก็มา
ทีมเก่าอะไรอ่ะ อะไรอ่ะเจมส์โมเคยเชียร์ครับเคยเชียร์
อะไรนะ
เคยเชียร์
แล้วตอนนี้ล่ะ
ไม่แล้วครับ
เมื่อวานยังใส่เคตันซินวามาอยู่เลย
อะไร ก็ไม่มีเสื้อเจมส์อย่ามั่ว
ขำๆนะคะ ขอบคุณครับครับ
ครับ